สวัสดีครับ เช้า วันอาทิตย์ 22 พฤศจิกายนนะครับ
อย่าลืมกดถูกใจกด กระดิ่งเพื่อติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
วันนี้เราก็จะมาดูหุ้นที่มีความเสี่ยง สูงแต่ว่ามีโอกาส ที่จะทำกำไรนะครับ วิธีการก็คือ ตั้งค่านะครับ หาหุ้นนะครับ scan ค่า มี volume มี value แล้วก็มีเหนือกว่า RSI RSI มากกว่า 40 RSI 14 วันนะครับ RSI 14 วันนี้มากกว่า ครับ DI บวก 14 วันมากกว่า 20 วัน20 ค่า 20 นะครับ DI ลบ 14 น้อยกว่า 19 นะครับ เอาแบบ พุ่งพุ่งอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ค่า MACD นั้นก็เรียงลำดับนะครับ แล้วก็มี MACD นั้นอยู่เหนือ Signal เอาแค่นี้นะฮะ แค่นี้ก็ง่ายๆนะครับ ตั้งแค่นี้นะครับ ส่วนวิธีการตั้งนั้น ทุกท่านน่าจะพอจะเป็นหรือถ้าไม่เป็นก็ดูคลิปอื่นๆ ค้นหาใน Google เอาละกันนะครับว่า วิธีการ scan หุ้นนะครับ โดยใช้ efin นะครับ แล้วก็ขอบคุณ efin Trader ไว้ด้วยนะครับ คุณ efin Stock Pick Up นะครับ ชื่อเต็มเขา อันนี้เวอร์ชัน5.581 นะครับ เราก็ลองมา scan ดูเลยนะครับ กด scan ครับ ก็ดูที่ volume หรือที่ value นะครับ ก็อันดับแรกก็จะเป็น KBank นะครับ แล้วก็ดู KBank นะครับ ผ่านพ้นเส้น 200 วันเรียบร้อยนะครับ เหนือเส้น 200 วันแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะทำตัวนี้หุ้นที่ เปิดสูงขนาดนี้ก็มีโอกาสที่จะย่อตัวนะครับ ถ้าเราดูจาก indicator ทุกอย่างก็เข้าที่เข้าทางนะครับ โดยมี DI ลบที่ 11 นะครับ DIDX 11 แล้วก็ DI บวกที่ 52 นะครับ MACD ก็อยู่เหนือ Signal นะครับ ก็อยู่เหนือเส้น V-line นะครับ แล้วก็มี volume หนาแน่นนะครับ มี volume ก็ ซื้อมากกว่าขายนะครับ อันนี้คือ volume ซื้อมากกว่าขายก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไปนะครับ โดยถ้าเราดูจากข่าวก่อนนะครับ ข่าวง่ายๆ ข่าวใน efin Pick Up นี่แหละครับ Pick Up เนี่ย สรุปผลการดำเนินงานนะครับของ KBank ก็ยังถือว่าขาดทุนนะครับ เนื่องจากปัญหาโควิดแล้วก็เนื่องจากการโอน ในบัญชีที่ มีส่วนเกี่ยวข้องที่มันดูเหมือนจะ ไม่ถูกกฎหมายนะครับ ก็ การดำเนินงาน คือหลายอย่างที่เกี่ยวกับโควิดนะครับก็เลยทำให้ราคาร่วงลงมาแล้วก็ มีการดำเนินงานนั้นที่ ขาดทุนหมายว่ามีกำไรนิดหน่อยนะครับ ก็มีกำไรก็น้อยกว่าปีที่แล้วนะครับเมื่อเทียบกันนะครับระยะ3เดือนกับ9เดือนนะอันนี้คือระยะ3เดือนอันนี้คือระยะ9เดือนนะครับ ก็ต่ำกว่ามากมายนะครับสำหรับแบงก์แต่ว่ากลุ่มแบงก์ก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ โดยที่ดูที่ ต่างชาติเก็บมากที่สุดนะครับ มาดูหน่อยแล้วกันนะครับหาเหตุผลนิดนึง ครับ NVDR นะครับซื้อมากที่สุดนะครับ ก็ดูพื้นฐานนะครับกระแสทุนต่างชาติไหลเข้านะครับ ก็ การพัฒนาเชิงบวกของวัคซีนนะครับ กลุ่มธนาคารมีโอกาสดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ค่าธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศ Stress Test ประเมินว่าจะอนุมัติให้ธนาคารกลับมาจ่ายเงินสดได้ อาจจะจ่ายปันผลได้นะ คือช่วงนี้เขางดจ่ายปันผลกันนะสำหรับ ธนาคารก็ดู ประมาณการกำไรสุทธิปี 63 นะครับ แต่ละแบงก์ก็ประเมินออกมานะครับ เมย์แบงก์ก็ประมาณ20,000 ล้านครับ หรือ ลบไป 47% นะครับ ต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ยังคงระดับแตะ 20,000 ล้านทุกตัวนะครับยกเว้นเอเชียพัฒนะครับ พัฒนั้นให้ 18,000 นะครับ ก็ราคาเหมาะสมนะครับ มีที่ให้เยอะสุดก็จะเป็น เอเชียเวลนะครับ โดยราคาเหมาะสมเฉลี่ยก็คืออยู่ที่ 99.45 นะซึ่งตอนนี้ก็ราคาก็ขึ้นไปเยอะนะครับ ถ้าเราดูอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะมาดูว่าวันจันทร์นี้จะเป็นยังไงบ้างก็มีโอกาสที่จะตกลงมานะครับหมายความว่า เขาอาจจะเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับแล้วเขาก็ชะลอตัว ตกลงมานะครับอยู่ที่ประมาณสัก106 เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นแนวต้าน ครับ ก็ประมาณน่าจะ ขึ้นไปที่ โดดเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับก่อนที่จะขายทำกำไรนะครับ เป็นแนวโน้มนะครับอย่างนั้นนะครับ ถ้าไม่เปิดกระโดดก็ จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปอีกรอบนะครับ ต้องเปิดกระโดดแบบนี้นะ มีช่องว่างมีแกลบตรงนี้นะก็เปิดกระโดดขึ้นไป สำหรับตัวนี้ถ้าดูรายปีนะครับจะเป็นรายเดือนจะเป็นยังไงนะครับก็ กำลังทำท่าจะฟื้นนะครับ มีข่าวดี ก็มีโอกาสที่จะฟื้นนะครับแต่ถ้าดูรายปีแล้วก็จะลง สำหรับปีนี้ถึงปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่ตกต่ำนะครับลงต่ำสุดของ KBank นะครับ ถ้าปีหน้าเปิดมา เขียวประมาณ130ก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ เปิดต่อไปหมายว่าเขียวต่อไปนะครับพาราโบลิกก็กลับมาด้านล่างเรียบร้อยนะครับ ถ้าในปีหน้าก็เกี่ยวกับธุรกิจทางด้านสื่อออนไลน์นะครับสื่อออนไลน์ ถ้าเกิดสื่อออนไลน์ทันนะครับ มีการแข่งขันนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับไม่มีค่า ใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับ ในการทำธุรกรรมนะครับ ก็จะมีโอกาสกลับเข้ามานะครับเพราะว่าแบงก์ก็จะให้ แนวโน้มของการทำกำไรก็คือการให้เงินกู้แล้วก็ เสียดอกนะครับ การทำกำไรจาก ดอกผลนะครับ แต่ดอกก็ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะ ลงต่ำนะครับ ตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับ มีการชะลอตัวก็อาจจะทำให้ผลงานการดำเนินงานก็ขาดทุนกำไรนะครับลงอีกเล็กน้อยนะครับก็น่าสนใจนะครับสำหรับตัวนี้ก็มีโอกาส กระโดดขึ้นไปนะครับ อันนี้วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็รอดูวันจันทร์และในอาทิตย์ทั้งในอาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ แบงก์อีกตัวเข้ามานะครับตามมาติดครับ BBL ครับ ก็ ดูแล้วก็เป็นแนวโน้มกลับตัวขึ้นมาได้นะครับพ้นเส้น200วันเรียบร้อยนะครับ indicator อยู่ตำแหน่งดีนะครับ ถ้าเราดูมองย้อนกลับไปก็จะกลับไปทดสอบแนวต้านที่130 128 129นะครับประมาณนี้นะ ก็มีแนวโน้ม ขึ้นไปที่ตอนนี้นะใกล้สุดก็จะเป็น125นะฮะ โดยล่าสุดนั้นก็มีปริมาณการ ซื้อมากกว่านะครับ วอลุ่มซื้อมากกว่านะครับ MACD อยู่ในตำแหน่งดีนะครับหมายความว่า เหนือ Signal นะครับ ADX ก็ อยู่สูงนะครับ ใกล้ๆกับ DI บวกนะครับส่วน DI ลบนั้นอยู่ต่ำสุดก็ถือว่าดีมากนะครับ DI ลบนั้นต้องต่ำกว่า 20 นะครับ ว่า EMF อยู่ที่ 1 กว่าๆสูงและอยู่เหนือกว่าเส้น V line ก็ถือว่า ยอดมากนะครับ เป็น ตัวที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ โดยเขามีการทำการส่งสัญญาณว่าจะขึ้น แต่ก็มีการขายทำกำไรลดลงมาแต่ก็ยังมี ผู้ซื้อสะสมไว้นะครับเพราะว่าเห็นแนวต้านตรงนี้นะ เป้าตรงนี้นะครับเราก็จะดูว่าเป้าต่อไปก็จะไปที่เท่าไหร่ ดูแนวโน้มของการ ทำกำไรนะครับ อันนี้ก็มีโอกาสที่ทำกำไรเพิ่มขึ้นเมื่อ ไอเทสโก้โลตัสเป็น Banking Agent นะครับ หวังครบทุกสาขาแล้วก็ลด มันก็จะส่งผลให้ ลดพนักงาน ลดการเช่าสาขา ค่าเช่าในสาขาแต่ละสาขาก็จะ ถูกลงนะครับ สำหรับ BBL นะครับ ก็ คงน้ำหนักลงทุนนะครับ ราคาเป้าหมาย อยู่ที่110 บาท โก้82คือตัวราคาของตัวนี้นะ ขาย ซึ่งไม่ใช่ ราคาที่ทั่วไปนะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าการทำธุรกรรมนะครับก็ กับทิสโก้นะครับ ให้เป็น top pick นะครับ จากสะสมเยอะ น้อง สุด pick EIS โตที่ 19.80 19.8% นะครับใน 3 ปี 63 นะครับ ตอนนี้ก็ ยังติดที่ธนาคาร แห่งประเทศไทยยังไม่ให้จ่ายปันผล ดูข่าวโดยรวมก็ เขาให้ดาวน์โหลดนะครับเราก็ออกมีตัวนี้ครับดูกันจะนะครับ ก็ ลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ3 เดือนแรกเนี่ยภายใน3 เดือนล่าสุดเนี่ยก็ อยู่ที่ 2.10 นะครับซึ่งปีก่อนนั้นอยู่ที่ 4.9 นะครับ แล้วก็ในระยะ 9 เดือนก็ได้แค่ 7 นะครับก็ นั้นก็ราคาลงนั้นก็เป็นที่ถูกต้องนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากลุ่มแบงก์ เขายังไม่ประกาศให้มีการ ยังไม่ประกาศให้มีการ จ่ายปันผลนะครับ แต่ราคาพุ่งขึ้นไปแบบนี้ก็เป็นการเก็งกำไรนะครับ ก็ คือถ้านักลงทุนที่ คิดว่าจะไปรอซื้อ ตอนที่เขามีผลกำไรก็ คงไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้ก็เป็นราคาต่ำสุดของแบงค์ทำให้เราสามารถเข้าไปถือครองได้นะฮะเพราะถ้าปล่อยไปนะไปมากกว่านี้ก็ จะต้องรอผลอีกนานนะเพราะว่า ถ้าเราปล่อยราคากลับขึ้นไปตอนที่เขา มีการปันผลแล้วก็จะไม่ได้กำไรของการ มันก็กำไรน้อยครับแต่ถ้าเราซื้อเอาตอนอยู่ราคาต่ำๆนะครับ ถึงเราไม่ได้ปันผลเราก็ยังได้ราคาที่ดีนะครับ ต้องมองต่างมุมกันนิดหนึ่งนะครับ สำหรับ นักลงทุนครับ ตัวต่อมาก็เป็น SCB นะครับ หุ้นแบงค์ทุกตัวกับ ตัวขึ้นทั้งนั้นนะครับ ก็มีแรงซื้อนะครับ แรงซื้อมากกว่ากันแรงขายนะครับ โดยตัวไหนที่ราคาต่ำหน่อยก็จะมีแรงซื้อเยอะหน่อยนะครับ ตัวไหนมี ราคาสูงก็ ลดหลั่งไปนะครับ อันนี้ก็ เข้ามาเป็นแท่งเบลเลอร์นะครับก็วันจันทร์ก็อาจจะ drop ลงมานิดหนึ่งนะครับ โอ้ขึ้นมา3วันติด4วันติดนะครับเห็นไหมว่ามี doji ตรงนี้ กำลังตัดสินใจจะขึ้นหรือลงแล้วก็ มาเขียวหนาตึบแล้วก็มีหนาต่ออีกแล้วก็มีเนี่ยหนาต่อไปนะครับก็เลยทำแนวโน้มนะครับมีขาขึ้นนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มี สีแดงที่ยาวกว่าสีเขียวเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังคงขึ้นเป็นขาขึ้นต่อไปนะครับ ก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเรามีปริมาณการซื้อขายหนาแน่นนะฮะ value เยอะนะครับ วอลุ่มหนาครับ ระดับ ล้านขึ้นไปนะครับ ตัวต่อมานี่จะเป็นตัวนี้ตัว สำคัญนะตัวนี้ขึ้นอย่างเดียวนะ เห็นไหมแล้วตัดเส้น200วันขึ้นไปเสร็จก็พุ่งขึ้นไปอย่างเดียวนะครับ มีโอกาสขึ้นอย่างเดียวนะครับ โดยที่มีวอลลุ่มหนาแน่นนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย เมื่อวานวันศุกร์นะครับวันศุกร์ ซื้อ134นะครับ ก็เป็นกลุ่มที่เป็นหุ้นถ่านหิน อาจจะเป็นการขึ้นตัวใน อีกระยะหนึ่งก่อนที่จะ โรยลาลงมาเพราะว่าต่อไปนี้ เกี่ยวกับพลังงานนะครับ ก็ คงจะเป็นของอันนี้ก็ราคาหุ้นราคาถ่านหินก็จะถูกลง แล้วเขาก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นระบบ โซลาร์เซลล์หมดนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็อาจจะประมาณสักหลายปีนะแต่อันนี้คือเป็นจังหวะและโอกาสของ ที่ ถ่านหินจะ turnaround กลับมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็มีข่าวการทำกำไรนะครับจากญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นนี่มีโรงงานไฟฟ้ามากเหลือเกินนะครับ ประชากรก็ พอประมาณนะ แต่มีการซื้อขายโรงไฟฟ้าเนี่ยหนาแน่นนะครับใครๆก็ไปทำธุรกิจที่นั่นนะ แต่ละคนก็จับจองซื้อขายธุรกิจกันครับ ทางบ้านปูก็จะไปลงทุนเปลี่ยนไปทางไปทำ ทางด้านโรงไฟฟ้าเกี่ยวกับพลังงาน อันนี้เป็นพลังงานไฟฟ้า เกี่ยวกับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เราก็จะเปลี่ยน transfer ตัวเองจากธุรกิจ ถ่านหินแล้วก็ ไปเน้นทางด้าน โซลาร์เซลล์กันเยอะขึ้นนะครับก็ แนะซื้อนะครับราคาเป้าหมาย ของตัว BPP อยู่ที่ 22 บาทนะครับ บ้านปู Power นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแม่ตัวนี้เป็นตัวลูกนะครับ โดยตัวลูกสร้างผลกำไรตัวแม่ก็ มีแนวโน้มที่จะได้กำไรนะครับ ก็หยวนต้าให้ 7.8 กรุงศรีก็ 7.9 นะครับตอนนี้ขึ้นไปเยอะแล้วนะ ก็ ดูแนวโน้มแล้วก็น่าจะขึ้นต่อได้อีกสักระยะนะครับ ก็ขึ้นได้2แบบ3แบบนะครับแล้วแต่ สถานการณ์เช้าวันจันทร์นะครับ ถ้าเราดูจากแนวนี้นะฮะแล้วก็ ดูในเช้าวันจันทร์จะเป็นอย่างไรครับ เช้าวันจันทร์ก็มีโอกาส ตื่นตูมจากการ ปิดบวกของดาวโจนส์ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เซตนั้นครับ เซตนั้นยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เซตยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ โดยมี DA ลบนั้นต่ำกว่าชาวบ้านนิดเดียวนะครับ แต่เหนือเส้น 20 ก็ถือว่าสูงนะครับก็ยังมีโอกาส ไซด์เวย์ไปด้านข้างนะครับ หุ้นก็ ยังต้องกลับไปยังต้องขึ้นต่อนะครับไปที่ 1,500 นี่ครับ ก็พยายามทำตัวให้ถึง 1,400 ครับ นี่ก็เป็นแนวโน้มนะครับมีความเสี่ยงนะครับ หุ้นพวกนี้มีความเสี่ยงแต่ว่ามี indicator ที่ อยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับ ดูจะเหนือเส้น200วันกันหมดเลยนะฮะ ชนแนวต้านแล้วก็กลับลงมานะครับ แต่200วันก็เด้งขึ้นนะครับ ก็ย่อตัว แล้วก็พุ่งขึ้นนะครับ เราต้องดูที่ indicator ที่ดีนะครับเราจะเห็นว่า ถ้า indicator ดีมันก็จะขึ้นต่อไปนะครับ ก็ มีโอกาสขึ้นต่อไปนะครับ หลายหุ้นก็กลับเข้ามาในพอร์ตที่มีขาขึ้นนะครับ อันนี้ก็แสดงว่าเขามี backup มีมูลค่ามี Market Cap เยอะนะครับ มี backup เยอะ มี backup เจ้าเยอะนะเขาก็เลยเปิดกระโดด ข้ามเส้น200วันแล้วก็พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขยายสาขาขยายอะไรไปเรื่อยๆนะครับ หุ้นใหญ่ๆหุ้นดังๆหุ้นที่เป็นขาประจำก็พากันขึ้นหมดนะครับ นี่ก็จะ sideway อยู่ในกรอบ ตอนนี้ก็อยู่เหนือเส้น200วันก็มีโอกาสที่จะ พุ่งขึ้นไปแตะ ทำ new high ในรอบ 3-4 เดือนนะครับ ก็น่าจะ sideway ลงเหมือนเดิมนะครับ ก็กรอบเขาอยู่ประมาณนี้เนี่ย เส้นป่าบนเส้นป่าล่างเป็นกรอบแนว เดินของราคาหุ้นนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็รอ 75 วัน 35 วันเกิน3เส้น200วัน 14 วันเกิน200วันขึ้นไปพุ่งก็ สะสมพลังเพื่อจะ ทะลุ ราคา 6.25 บาทขึ้นไป มีโอกาสกลับขึ้นไปนะครับ พอกลับขึ้นไป ลักษณะการ ก็ ดูลักษณะของ ไซเคิลของหุ้นนะครับก็ ลงมาขึ้นไปลงมาแล้วก็ขึ้นไปเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเรา มีราคาเป้าหมายอยู่ที่แถวๆนี้นะครับ แล้วก็เขาก็มีกำไรนะครับก็ ทำให้ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไป ค่อยทยอยขึ้นไปอย่างนี้นะแล้วก็เป็นเวลาที่น่าจะสะสมนะครับ สำหรับนักลงทุนนะครับ เห็นไหมครับ เวลาหุ้นผ่านเส้น200วันครับ แล้วก็พุ่งขึ้นนะครับ แล้วเขาก็จะมีแรงเทขายนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เทขายก็ย่อตัวลงมา ก่อนที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ ตามลูกศรนะครับ นะ หุ้นเขาก็จะมีแนวโน้มขาขึ้นใช่ไหมก็กระโดดเปิดขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีแรงเทขายทำกำไรนะครับ มันก็ไม่มีใครที่จะถือยาวกันนะครับ อันตรายนะครับ แล้วก็หุ้นก็ขึ้นกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ย่อตัว สักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะ กลับมาดูว่า indicator อยู่ในตำแหน่งใดนะครับก็ถ้าสูงก็ สวยก็พุ่งกันต่อนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องดูว่าราคาเป้าหมายที่เท่าไหร่ด้วยนะครับ อย่างตัวนี้ราคาเป้าหมายที่ 6.8 ใช่ไหมครับ แต่ทุกอย่าง พุ่งขึ้นเกินนะครับถึงแม้ว่าจะได้กำไรแต่ก็ ยังมีอีกตัวนะครับก็คือตัวนี้นะของกรุงศรีบอกว่า8บาทนะครับ ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ก็จะถึง8บาทครับ แต่ถ้ายัง มีแนวโน้มกำไรต่อไปก็ มีโอกาสเลย8บาทขึ้นไปได้นะครับ ก็ค่อยๆปรับ พื้นฐานนะครับ แต่ UOB บอกแนะนำขายเนี่ยเพราะว่าราคาเป้าหมายที่6บาทนะครับ อันนี้ก็หมายว่าตอนนี้ก็อยู่ ถ้าเราตัดคัดลอสก็ประมาณ 7.2 7.0 นะครับ ถ้าราคาดิ่งต่ำกว่านี้ก็คัดลอสไปนะครับแต่ถ้า มั่นใจถือยาวได้เขาก็จะมีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปที่8บาทนะครับก็รอ ทำกำไรที่ตรงนั้นก็ได้นะครับสำหรับนักลงทุนที่ถือทำกำไรนะครับ แต่จริงๆถ้านักลงทุนที่ ซื้อไว้ตั้งแต่แนวรับแถวนี้นะครับ 5.1 5.2 นี่ก็ สบายใจได้ ตอนนี้คือเขาจะมีแต่แนวทาง sideway ขึ้นอย่างเดียวนะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ถ้าดูจากกราฟนะครับ อันนี้เป็นจุดต่ำสุดนะครับ4บาทกว่าๆแต่ก็ดีขึ้นไป เขาก็มา sideway อยู่ในกรอบ ก่อนที่พยายามกลับตัวขึ้นไปอีกครั้งนะครับ ก็ รอดูแนวโน้มตัวนี้ครับมีโอกาสขึ้นไปอีก มีกรอบมานะครับ ก็ แตะ1แตะ2แตะครั้งที่3มีโอกาสหลุดขึ้นไปข้างบนนะเพราะว่าเลยเส้น200วันนะครับก็จะเหมือน หุ้นเมื่อสักครู่ที่เราดูกันนะก็จะมีตัวที่ เหมือนเส้น200วัน เลยเส้นสีแดงเมื่อไหร่ก็ พุ่งขึ้นเมื่อนั้นนะครับนี่ก็กำลังตัดสินใจนะครับ โดดขึ้นไปสัมผัสแนวต้านสำคัญตรงนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็น่าสนใจนะก็ เลยเส้น200วันก็จะเห็นว่าเส้น35วันกับ14วันนี่อยู่ ตรงนี้แล้วก็รอที่ประมาณอาจจะไปอีกสักอาทิตย์สอง ครับ ภายในอาทิตย์หน้าก็ได้นะ เขาก็จะพุ่งเลยขึ้นไปทุกอย่างเส้นกลับมาเรียงตัวนะครับ14วันเหนือ35วันเหนือ200วันอย่างนี้นะครับ หุ้นก็จะพุ่งต่อไปนะครับอันนี้ก็ถือว่า ได้นะครับตอนนี้ ราคาหุ้นก็จะดีดกลับตัวขึ้นไปขึ้นมานะครับ ก็อยู่ที่ เขาเรียกอะไร FC คือแฟนคลับของหุ้นแต่ละตัวนะครับ อันนี้ก็วอลลุ่มบางเบาก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ เราก็ ต้องรอติดตามนะครับแต่ดูจากราคาแล้วนี่ก็ ถือว่า กลับมาได้ดีนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ หุ้น 2-3 ตัวที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับก็ราคาหุ้นยังอยู่ที่35 วันยังไม่มากกว่าเหมือนตัวนี้นะก็คือว่า มีเส้น14 วันเหนือกว่าเส้น35 วันที่กว่าแล้วก็ ต่ำเหนือกว่าเส้น200 วันที่เราเห็นอันนี้แบบชัดเจนนะ ราคาหุ้นก็จะเป็นเช่นนี้นะ ก็จะขึ้นมาก็มีการพักตัว ครับแล้วก็รอเส้น14 วันรอเส้น35 วัน พอมาใกล้ตัวเส้น200 วัน ทั้ง2วันไอ้ทั้ง2ทั้ง14 วันแล้ว35 วันมาติดกันพุ่งขึ้นไปนะก็มีการ รอครับ รอนี่คือรอสัญญาณนะครับแล้วก็รอวอลลุ่มนะครับ สัญญาณนี่คือการกลับตัวของเส้น35 วันนี้ขึ้นไป ครับ ตัวนี้ก็จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อ ส่วนจะไปได้แค่ไหนก็ดูราคาเป้าหมายของ โบรกเกอร์ให้ไว้นะครับ ยังคงขาดทุนหมายว่าขาดทุนกำไรนะเพราะว่า กำไรน้อยกว่าปีก่อนนะครับ ครับตัวนี้ก็มีกำไรลดลงแต่ก็มีการจ่ายปันผลนะครับ วันขึ้นเครื่องหมาย XD ก็คือวันที่27นะครับ แล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า จะเป็นอย่างที่คาดกันหรือเปล่านะครับ เราวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบขอกำลังใจสักนิดนึงนะคะ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ถ้าอยู่ใน YouTube ก็กด Subscribe ถ้าดูใน Facebook ก็กด See First ไว้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกๆการดูนะคะ